วันนี้พามาดู ปรางบ้านปรางนะครับ อยู่ที่นะครับ อำเภอคงครับ อยู่ที่บ้านปางนครหมู่ที่สิบสี่ตำบลบ้านปราง อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ดูประวัตินะครับ ก็เป็น ปราสาทที่สร้าง ใน พุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าดูศิลปะก็อยู่ในปลาย ศิลปะบาปวนนะครับแล้วก็ ต่อด้วยต้น นครวัดนะครับ ปราสาทนี้ จะประกอบด้วยสามหลังนะครับอยู่บน ฐานเดียวกันนะครับ วางแนว ทิศเหนือใต้นะครับ แล้วก็จะมีคูน้ำล้อมรอบนะครับเป็น ทางเข้าปราสาททางทิศตะวันออกเอาไว้นะครับนี่คือ ลักษณะคูน้ำล้อมรอบ นี่คือ ตัว ปราสาทประธานนะครับ อยู่บนฐานเดียวกันแต่ว่า เอ่อหลัง ซ้ายฝานะครับ ไม่มีแล้วพังทลายหมดแล้วเหลือแต่ ปราสาทประธานนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมา ชม ใกล้ๆ ครับหลังไม่มีนะครับคงมีนะครับแต่ว่า หายไปแล้วครับ หน้าบันก็ ไม่มีนะครับ หายไปหมดแล้วก็อาจจะมาบูรณะเพียงแต่เอาหินมาตั้งๆเอาไว้ นะครับให้เป็นรูปร่าง ทางโรงเรียนก็ได้ทำกรงไว้ไม่ให้นก พิราบค้างคาว เข้ามานะครับ ภายใน ห้อง ประธานหรือห้องคัพพะคฤหะนะครับ ก็ มี พระพุทธรูปนะครับ ตั้งเอาไว้ให้คนกราบไหว้ ด้านบนก็ทำหลังคาปิดไว้นะครับพวกกัน พวกค้างคาวแล้วก็พวก <coughs> นกพิโรงพิราบมาทำรัง นะครับทางโรงเรียนก็ได้ ดูแลนะครับ ทำความสะอาด โบราณสถาน แห่งนี้นะครับ ปรางค์บ้านปรางค์ครับ อยู่ที่ อำเภอ นะครับ ก็ผ่านอำเภอคงมาแล้วก็จะมีทางไปแก้งสนามนางนะครับ ทางทาง ด้านในระหว่างอำเภอกับอำเภอนะครับ ก็ จะ ผ่าน บ้านปาง บ้านเอ่อ ปราสาทบ้านปาง อันนี้นะครับ อยู่ภายในโรงเรียนบ้านปางครับ หมู่ที่สิบสี่ตำบลบ้านปางนะครับ อำเภอคงจังหวัด นครราชสีมา ครับสวัสดีครับ